สบายดีพี่น้องสบายดีสุขทุกคน
ต้องว่าไฮ่เทิงไฮ่ตอนนี้เนาะ ลกไฮ่เทิงบ่
ลกโลด
บ่ซะจ้อย เออซะจ้อยเพิ่นเราบ่มักน้ำ ข่อยสิลกไฮ่เทิงจะลกไฮ่นี้เด้อ
พวกก็ซ่องน้องสาวหล่าคือเก่าจ้า วัน
สวัสดีครับ
ลกกาพี่น้องจ้ามื้อนี้บ่ได้ดำ ลกกาเมียนมื้ออื่นสิดูดน้ำดำว่าซั่น คันฝนบ่ตกเนาะ
สบายดีพี่น้อง
หากะมาสองพี่น้อง เลี้ยงบักป่องนำฮะ ลกง่ายบ่เฮ้ย คือวับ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 แท้ ดูหน้าคนเลี้ยงวายดีกว่า บรรยากาศยามเช้าๆ เนาะ ได้เคิ่งท่งแล้วนาเฮาท่งนี่นะ ดำไปเคิ่งท่งแล้วแหละ พอไฮ่ใหญ่ไฮ่หยัง ไฮ่นั่นน่ะ คันบ่มีน้ำฝนคือสิบ่ได้เข้าไปดำเนาะ
ไฮ่เดียวอยู่ลุ่มนะ
พี่น้องเอ้ย ผิดกันกลางไฮ่นาล่ะ สาวจ่อยกับคุณสิน
นี่เด้อ ผิดกันนี่
อ้าว คือลกคนละตาซะ
อ้าว ผู้หนึ่งมักน้ำ ผู้หนึ่งมัก
บ่ ก็เราผิดตีกันซะ ฉันเข้าใจผิดเองเหรอล่ะ ผ่านไป 6 โมงครึ่งแล้วตอนนี้ เจ๊ดำก็บ่ขึ้นมาจักเทื่อเนาะ สิให้เจ๊ดำไปตามทีมงาน อากาศก็มีน้ำบ่ทั่วพี่น้อง มีแต่ไฮ่สนมัน ใช่ล่ะ อย่ามาใกล้เด้
มาเด้ ขึ้นไปเอาบักดำเลย
มันเป็นแนวใด
ยังนอน
มันนอนกับไผ
นอนคนเดียว เออ กับขนอน ไปพาไปดึงละ
มาได้ หึ
เลือกกัน
เลือกตาไหนใส่แล้วแต่ผู้มัก
เผือกปัดเอาหางมา ลักหลี ทีมงานทยอยทยอยมาเทื่อละหน่อย เหลือน้องดำบาดนี้ น้องดำยังบ่อยากตื่นว่าซั่น
มีกะปูบ่ กะปู
โอ๊ย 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 เจ้าคือมาขี้ดื้อแท้นี่ หึ นั่นเป็นพ่อใหญ่พามกับหลานเขย กำลังไถนาดูดน้ำดำคือกันทางนี้ก็ได้
นี่ดำ
เจ้าก็ซอยใส่เกิบเด้อมื้อนี้
ปลามีแต่น้ำ ลุกไว เรื่องของปลา
มาแล้วศพหนึ่ง เฮ้ย
หยัง
นี่อีหยัง เอ้า มันหลุดบ่
มันโลด
สาวจ้อย มัดแล้วเอาคนละเจ้าเด้อ
คันโตกับคันสาวจอย
ต้องไล่ให้ได้ สาวจ่อยเป็นคนมัดก็ต้องไล่สาวจ่อยมัดละ
คันโตให้สาวจอยมัดกะปันคนละ 5
เองดีกว่า
คันมัดเองกะ 10 ก็คือได้ 10
20 ได้ขึ้นกินข้าว อ้าว ผู้ละ 20 มัดได้ขึ้นกินข้าว
โตก็เป็นรองเขา เพราะฉะนั้นโตต้องหลกไว
ๆ อ้าว เจ้าว่าได้ 20 มัดจั่งสิขึ้นกินข้าว
ผู้ละ 20
หลกละแม่ดำ
เออ ชิ้นนี้ได้แล้วแหละหา
ได้ละ 10 ไผสิไปมัดน้อยปานนั้น มัดใหญ่
<laughs> มัดเท่าแขนนี่บ่ กว่าสิผ่านมาได้ พ่อใหญ่ซินนี่บ่พอปุ๋ยบ่ คือของพ่อใหญ่คำคือเขียว มื้อนี้นะหลกกล้าเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นจั่งสิได้ดำเนาะ เพราะว่าคันเฮาไปดูดมันก็สิเที่ยวมอดจักอยู่แล้ว เพราะว่ามันบ่มีกล้าดำเด้ ไผอยากได้ไวก็หลกนี่เด้ นี่ไฮ่เทิงนี่ มีน้ำ อ้าว อีตู้หลูดไปฮอดพู้นอีกแล้ว เจ๊จ่อยผูกควายจั่งใดวะ อีตู้หลูดฮอดพู้นเลยเฮ้ย
หำแหล่จงมายังหางนั่นน่ะหนาเขาได้ตัวนั่นน่ะ
อ้าว เจ้ดำมาแล้วมีเสียงโลด
กูสิลากข้อมึงออกเดี๋ยวนี้โลดแล้ว บ่อนได้ง่ายแล้วสิเข้าไป กูละเล็มเข้าไปเบิดเลยว่าน
เจ้ดำสูนอีกแล้ว เฮ้ย ทีมงานเธอหากะลงมาไง
ปลุกมันอีกแม่เท่เนี่ย
มาถามหาแม่พาอีกเด้ แม่พาใส่สติ
คึดฮอดกะด้อ
เออ
คันไผจ่มเลยคึดฮอดได๋
คือป้าบักดำเนี่ย ภาษาบักดำยังนอน
อีจ่อย มึงโทรปลุกเขาแน่ บ่ มันว่าปลุกหัวเขาสิสั่ง
เออ
นางลงมา แต่กูลงมาบ่ได้นางนะ กูก็ลงมาอีกรอบสองนะ นางลงมา
เออ ตอนเฮาเอางัวออกหั้นเด้ หมอย่างมา
ไปจับแข้งบักดำก็สิดึงผ้าห่มจิกมึง
โอ้ กับเฮาเจ้าบ่ได้ต้มผมจักจิกแต่ง
กูสิเฮ็ดสูตรอันบ่าวดาวบอกน่ะ เอาอันหมากพริกอันใส่อันกะโปเข้าไปน่ะ แล้วเปิดพัดลมใส่ หัวหน้าหมู่ก็คืออีกะเทย อีเขียว อาปุ๊บดึงผ้าห่มจิกหัวอีก จิกหั้นแหละ
ดึงคืนบ่
บ่ได้หันหลังจักดี้มื้อนี้นะ
แม่ มา กับอาปุ๊บ โอ้ย แม่ว่า
สูฮู้เมืออยู่ สูหาบ่ลุกเนาะสู
เขาฮู้เมือ แต่ว่าเขาบ่ลุก
เออ กูว่าสูฮู้เมือ
เอาลุกนอนลุกซะนะ ลุกได้ำ
ไผลุกเข้าห้องน้
เอาเข้า
น่ะ แจ้งกลับก็ไปนอน
บ่ได้นอนก็เข้าไปนั่งเฉย
เจ้าอย่าเว้า ข้อยเข้าไป ข้อยไปปลุกก่อนหมู่ เจ๊ดำก็ไป
ปลุกอีกเทื่อที่สองดึกขา
มึงได้กัน
หมอ
มาต้องค่อย
หมอแดงนี่จับอันขายึ่งขึ้นแล้วเพราะ
ของเราเด้อนะ นับเอาโลดคนละเจ้าว่า
เป็นหน้าเป็นหน้าได้
คนละอันเด้อเจ้า
เทิงฟ้ากับพี่น้องเอ้ยมันสิตกอยู่บ่ฝน
เลี้ยงรถพอประเสริฐออกมาข้าวหนึ่งเสียงใจสุดๆ กูว่าบ่แม่นะแม่บ่เคนลูกกับแม่บ่เคนลูกมันต้องอีหื้ออีหื้อ เรื่องไพ่โทรศัพท์
โอ้ทหารเฮา ทยอยทยอยลงมาเลย
เพิ่นจ้างจะคนเขาปาม สี่ห้าคน 10 กว่าคน โอ้
อะไรอยู่
มันสิทันบ่
สิดำน้ำจุ จุดำ บาเซน
ใช่แต่ว่าก็
บาเซน
ว่า
กันนั่นเนี่ยไปเอาน้ำมาจูบใส่โลดนี่
เราสิไปเอาน้ำมาจูบให้หยัง
ไปกะยาก
อย่าหาเว้าอย่าหาเว้า
เจ้าก็ลกไข่ตัวมีน้ำที่ทำแหละ
โป่งหายต้องมีน้ำก็มีโป่ง
เรื่องเราบ่มักนะมันใส่ละ
พวกเราได้หนึ่งหมัดเลยเด้อ
เออหนึ่งหมัดเหลืออีก19หมัด
พวกเราได้หนึ่งหมัดได้ตัวจ่อยเนาะ
โอ้เผื่อกินข้าวได้พูละเศร้ามันก็
เพียงพอดี
โอ้บ่เที่ยงนะเฮาอะ
บ่เที่ยง
โอ้ยอุกใจนำหนาจอโทรศัพท์ดิ ลายไปแผนที่
อ้าวเขาแข่งกันไหนเจ้าบ่ได้แข่ง
เขาเรื่องของเจ้าแล้วแต่ละเล่นเขามาจนว่า
หัวแตกหัวแตก
พุ่งก็เลย
พี่น้องสิตีกันค่ะให้นา คันอีตู้นี่เฮ้ยมันออกไปกินแล้วมันอยากล้วนเนาะ กินไปแต่มัน ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปพอกันคลิปหน้าได้จ้า ฝากเบิ่งฝากชมหน่อยเด้อ จ้องละบ่
ปลากระปุกกินข้าวกินข้าวเพื่อน
ให้ปลากระตก
ให้ปลา
ย่า ของมึงฝาดเนาะ เอามึงอย่าเอาไม้กู